พื้นว่าลักษณะก้อนขี้ยางนะครับ ที่บ่ได้หยอดน้ำกรดนะมันเป็นแนวใดนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ แล้วก็สิคุยกับพี่น้องไปนำนะครับผม ครับพี่น้องครับนี่ก็ อ่าเป็นมีดที่สองนะครับที่อยู่ในในถ้วยนะครับ เพราะว่าผมกรีดไปแล้วก็ กรีดก้อนฝนตกไว้มีดหนึ่งนะครับนี่มีดที่สองนะครับก็ขึ้นมาเนี่ยจักหน่อยนะครับ อ่ามื้อนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งว่าการที่เฮาบ่หยอดน้ำกรดนะครับ อ่ามันสิเป็นลักษณะจังไดนะครับก้อนก้อนขี้ยางนี่ครับที่ว่างอยู่นี่นะครับ เพราะว่าผม ส่วนมากแล้วนะครับ แถว อ่าแถวที่ผม ผมอยู่ว่าสันเถาะแถวนี้นะครับที่ผู้ใดมีมี มีป่ายางนะครับเพิ่นส่วนมากเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพิ่นก็สิ อ่าทำการหยอดน้ำกรดนะครับ ฉะนั้นแล้วผมก็เลย <coughs> อยากมาเว้าครบอ่าตอบคอมเมนต์พี่น้องไปนำนะครับ เพราะว่าพอดีผมได้กรีดไว้มือนั่นนะครับ กรีดไว้มือนั่นเรา อ่าฝนตกผมก็เลยบ่ได้ กรีดอีกมาสองคืนนะครับ อ่าเว้นมาอีกสองคืนก็จังได้มากรีดตัวนี้นะครับ นี่ครับลักษณะการ ก้อนยางที่บ่ได้หยอดน้ำกรดนะครับ นี่ครับ อ่ายางก้อนนี้ผมบ่ได้หยอดน้ำกรดนะครับ ผมกรีดไว้มือนั่นนะครับ <coughs> ลักษณะการ การเป็นก้อนนะครับมันมันมันสิบ่เปลี่ยนเลยนะครับ พี่น้องครับก้นก็สิโบนะครับ แล้วก็มีฟองอากาศหลายอยู่ในนี่นะครับ อ่าก้อนขี้ยางก็สิบ่เรียบพี่น้องเห็นบ่นะครับนี่นะครับ มีฟองอากาศทั้งนั้นนะครับ อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ ลักษณะอาการคันเราไว้อีกประมาณสองคืนบวมนะครับ หรือว่าอาจจะผ่านไปอีกคืนหนึ่งนี่อาจจะมีอาการบวม เขียวคล้ำนะครับ ลักษณะว่าง่ายๆว่ายางมันเน่านั่นแหละนะครับ อ่านี่คือยางบ่ได้หยอดน้ำกรดนะครับ อ่าผมก็บ่ได้ว่า อ่าหยอดมันดีหรือว่า อ่า บ่หยอดมันดีนะครับ แต่ว่าลักษณะการที่ อ่าที่ผมทำอยู่แถวนี้ก็ส่วนมากแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิหยอดน้ำกรดกันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ <coughs> การบ่หยอดน้ำกรดนะครับ ถ้วยเฮานะครับถ้วย ก็สิมีอ่าขี้ยางติดอยู่หลายเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกลับมาเบิ่งต้นนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ การที่บ่ได้หยอดน้ำกรดนะครับ ลักษณะยางนะครับที่ติดก้นถ้วยมันก็สิมีลักษณะแนวนี้นะครับ แล้วก็ในก้นอีหลีนะครับในก้นอ่า ต่ำๆเพิ่น ก้นถ้วยอีหลีก็สิมีคราบยางติดอยู่นะครับ นี่คือการบ่ได้หยอดน้ำกรดมันสิออกอยู่แถวนี้อยู่ให้ที่ผมทำงานอยู่สิออกมาลักษณะนี้นะครับ ก้อนก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับนี่นะนะครับ ก้นก็สิ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งก่อนต่อไปนะครับ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้องนะครับนี่ ก่อนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่มีดเดียวนะครับยางมีดเดียว ก้นก็หายไปนะครับ แล้วก็ บวมนะครับนี่มีแต่ฟองอากาศทั้งนั้นนะครับ บ่แข็งโตนะครับ นี่คือลักษณะ <coughs> การบ่ได้หยอดน้ำกรดนะครับ ถ้าเฮาหยอดน้ำกรดนะครับ ผมว่า <coughs> ถ้าเฮา หยอดน้ำกรด ทุกมื้อนะครับผมผมอยู่แถวนี้นะครับ อันเฮาหยอดน้ำกรดทุกมื้อนะครับยางลักษณะก้อนยางเฮานะครับ ก็สิบ่เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เบิ่งพี่น้อง ยางมีดเดียวนะครับออกก็ ก้นที่หายไปเลยนะครับแล้วก็เป็นฟองพี่น้องเห็นบ่นะครับนะ มีฟองมีอากาศอยู่ในนี่หลายนะครับ ถ้าเฮาหยอดน้ำกรดมันก็อาจสิบ่เป็นลักษณะจังซี่นะครับ ก้นก็อาจสิกลมกว่านี้นะครับ ถ้วยก็มี ขี้ติดนะครับ มัน เพิ่น คอมเมนต์มาเพิ่นก็ว่า <laughs> เสียเวลานะครับก็ก็บ่เป็นหยังนะครับสำหรับแถวนี้แล้วนะครับ การเสียเวลาเพื่อให้ก้อนยางที่สวยงามขึ้นแล้วก็ อ่า รักษาคงสภาพน้ำหนักได้ได้ดีกว่าบ่หยอดนะครับในความรู้สึก ผมที่เฮ็ดอยู่ในสวนนี้นะครับ บ่ฮู้ว่าสวนอื่นพี่น้องก็บ่รู้ว่าสิมีอากาศอยู่ในนี่หลายนะครับ ถ้าเฮาหยอดน้ำกรดมันก็อาจสิบ่เป็นลักษณะจังซี่นะครับ ก้นก็อาจสิกลมกว่านี้นะครับ ถ้วยก็มี ขี้ติดนะครับ มัน เพิ่น คอมเมนต์มาเพิ่นก็ว่า <laughs> เสียเวลานะครับก็ก็บ่เป็นหยังนะครับสำหรับแถวนี้แล้วนะครับ การเสียเวลาเพื่อให้ก้อนยางที่สวยงามขึ้นแล้วก็ อ่า รักษาคงสภาพน้ำหนักได้ได้ดีกว่าบ่หยอดนะครับในความรู้สึก ผมที่เฮ็ดอยู่ในสวนนี้นะครับบ่ฮู้ว่าสวนอื่นพี่น้องก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ แต่ที่ผมเฮ็ดอยู่สวนนี้นะครับ ถ้าเฮาหยอดน้ำกรดนะครับ น้ำหนักเฮาสิคง สิคงที่กว่านะครับแต่ว่าคันเปรียบเทียบใส่กับบ่หยอดน้ำกรดผมว่าบ่หยอดน้ำกรด อ่า มันสิบวมแล้วก็สิเบากว่านะครับ พี่น้องลองเปรียบเทียบใส่เบิ่งนะครับนี่นี่คือ อ่าสวนผม ที่ทำงานอยู่มันสิออกมาลักษณะแนวนี้นะครับ นี่ก็มีดเดียวแล้วก็นี่พี่น้องเห็นบ่นะครับ สิมีขี้มีหยังติดอยู่ถ้วยนะครับ การบ่หยอดน้ำกรดแถวนี้ผมบ่ได้หยอดน้ำกรดเบิดนะครับผมทำคลิปให้พี่น้อง อ่าการกรีดมือนั้นผมผมบ่ได้หยอดน้ำกรดนะครับ และผมก็สิลองเบิ่งว่ามันสิออกมาลักษณะใดนะครับนี่ แปรแหบนะครับแปรนะครับ เบา นะครับ ก้นหายนี่ ลักษณะกลมบ่มีเลยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นกลิ่นก็แห้งนะครับกลิ่นก็เหม็นติดมือเลยนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเป็นลักษณะเดียวกันเบิดนะครับ ท่านพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นลักษณะคือตัวนี้บ่นะครับคือแปลงนี้บ่นะครับนี่ยางพันหกศูนย์ศูนย์นะครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ก้นหายไปนะครับ ต้นนี้แห้งคักนะครับ นี่เบิ่งติดถ้วย อ่าและอีกแนวหนึ่งนะครับ อ่า ผมเฮ็ดมานะครับ พันบ่ได้หยอดนะครับ ลักษณะการแข็งตัวของของของก้อนยางนี่ อ่าสมมุติว่าเฮากรีดมือนี้ นะครับเฮาผ่านไปมือ พรุ่งนี้เรามาเบิ่งนะครับมันสิแข็งแต่หน้านะครับ แข็งแต่หน้าข้างในนี่ เวลาเอาไม้จิ้มลงไปนี่ สิเป็นไข่นะครับไข่ตุ๋นนะครับสิบ่จับตัวกันเป็นก้อนเลยนะครับพี่น้องอยู่แปลงนี้นะครับ อ่าผมบ่ได้ว่าแปลงอื่นเด้อนะครับ สิจับตัวกันเป็นไข่ตุ๋นบ่บ่จับตัวกันเป็นแหน่นเป็นเนื้อยางเลยนะครับ ถ้าเอาไม้จิ้มลงเมืองขามไปคืนหนึ่งนี่ ดีบ่ดีแล้ว อ่าบางต้นนี่หน้าก็อาจสิบ่แข็งโตเลยนะครับสิเป็นวุ้นเลืออยู่นะครับ สิบ่สิบ่คือลักษณะการที่เฮาหยอดน้ำกรดนะครับ ผมก็อยากนี่เบื้องต้นนี่อีกนะครับ เบื้องผุนพี่น้องนะครับ จากอันใดตอนใดติดแน่นะครับ มันสิบวมขึ้นมานะครับพี่น้องสิบวมขึ้นมาฮอดอ่าพี่เลยนะครับ นี่เบิ่งดินะครับ ลักษณะสิออกจังสี่นะครับถ้าบ่ได้หยอดน้ำกรดสำหรับยางแปลงนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วผมก็เลยต้องหยอดน้ำกรดนะครับเพื่อ เพื่อให้มันคงสภาพ อ่าเป็นยางก้อนที่ ที่สมบูรณ์ขึ้น เดี๋ยวแวะมาเบิ่งต้นนี้ครับที่ที่ผมหยอดน้ำกรดไว้นี่ นี่นะครับมือนั้นผมหยอดน้ำกรดไว้ นี่นะครับ ลักษณะก้อนก็สิกลมสวยนะครับ มีความแข็งตัวมีดเดียวคือกันเด้นะครับ พี่น้องครับ ฉะนั้นแล้ว สำหรับแปลงนี้แล้วสำหรับประสบการณ์ผมเองนะครับ การหยอดน้ำกรด ดีกว่าบ่หยอดนะครับ ถึงแม้เขาสิเสียเวลาไปสักเล็กน้อยก็ ก็ผมว่าก็ยังไข่กว่าที่ปล่อยให้ยางเฮา เน่าเละแล้วก็เป็น ฟองอากาศอยู่ในหันหลาย ดีบ่ดี อ่า น้ำหนักอาจสิหายไปนะครับ กว่าที่ เฮา หยอดน้ำกรดก็ได้นะครับ ฝุ่นเมืองดีพี่น้องถ้วยก็บ่สะอาดเด้นะครับ นี่ดีเละตุ่มเปะบ่เป็นก้อนเป็นหยังเลยนะครับ พี่น้องครับ เขียวเขียวขึ้นเขียวแล้วครับเดี๋ยวก็ดำนะครับ เหม็นก็เหม็นนะครับกินก็แห้งนะครับ ฉะนั้นแล้วสำหรับผมนะครับ ก็บ่ได้แนะนำพี่น้องหรอกแต่ว่าเอาเอาประสบการณ์มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับถ้าเราไม่หยอดน้ำกรดมันจะออกมาลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราหยอดน้ำกรดมันจะกลมสวยนะครับรักษาสภาพ รูปทรง ก้นถ้วยได้ดีนะครับ ฝากพี่น้องตอบคอมเมนต์พี่น้องเพิ่นไว้แค่นี้นะครับพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับว่าสิหยอดดีหรือบ่หยอดดีนะครับ เอาประสบการณ์มาเล่าสู่พี่น้องฟังสวัสดีพี่น้องแค่นี้ครับสวัสดีครับ